สวัสดีครับชื่ออะไรครับ
ชื่อบาสครับ
ออมค่ะ
ทั้งสองคนเนี่ยเป็นอะไรกันเอ่ย
แฟน
วันนี้จะให้สองคนนะครับเป็นเพื่อนกันสักแป๊บหนึ่งโดยที่หัวข้อคือรับฟังแต่ไม่ตัดสินเรื่องแรก
อย่าตดอัดหน้าบ่อย
ทำไมอ่ะ
คนเรามันธรรมชาติอยู่แล้วกระตดที่ไหนก็ได้
แต่มันเป็นลงที่
ลงที่เขา
เหม็นไหม
มาก
อ่ะเราอะเขาเล่นแรงเลยอะ
นัดออกจากบ้านสิบโมงแต่งหน้าไปแล้วสองสามชั่วโมง
ได้ออกจริงๆที่ยังไง
ใช่
ไม่เข้าใจอันนี้ในมุมผู้ชายไม่เข้าใจว่า
เราแค่ เราแค่สามสิบนาทีเอง
เออ
อาบน้ำปุ๊บปุ๊บเสร็จ
จริง
เลย
ทำไมถึงต้องนานขนาดนั้น
ไม่ก็คือถ้าสมมติว่านัดก่อน แบบว่านัดล่วงหน้า รับรองว่าจะไม่สายแน่นอน แต่ถ้าสมมติว่านัดกระทันหันอะผู้หญิงมันต้องเผื่ออะไรอาบน้ำใหญ่ แต่งหน้าสระผมเป่าผมหนีบผมม้วนผมบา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 
ตัดผมไปเลยไหม
เรื่องต่อไปเอาคืนเลย
สั่งข้าวให้เป็นหน่อยไม่ได้ให้หนูสั่งอย่างเดียว
สั่งข้าวให้ไปหน่อยคือเราไม่สั่งเลยหรือไงอ่ะ
ก็เห็นเขาสั่งให้ได้ก็เลยไม่สั่งเองเลย
คือเรียกว่าเคยตัวแหละ
ก็ใช่แหละ
โอเควันนี้มีขนมโปโกโร่มาให้ด้วยครับผมนี่อ่าให้อ่า
ครับขอบคุณครับ